Guten Morgen <laughs> จากมุมเตียงเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มานี่ค่ะ เขาก็มีต้นหมอกต้นไม้อยู่ข้างในจังซี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบ้านนี่เอานี่ค่ะ มุมหักมุมจากตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นไข่ๆเป็นห้องนี่แหละค่ะ เป็นคนกันไปนั่งดูโซฟานั่งดูทีวีค่ะ วิไลกะกาแฟให้พ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่สิขึ้นไปทั้งเทิงเป็นสระว่ายน้ำเนาะค่ะ ที่นี่ค่ะนี่ค่ะ เขาจะมีตู้น้ำร้อนน้ำเย็นให้นะคะเนาะก็จะมีทีวีเครื่องเบอร์เรอเบอร์เตอร์เลยค่ะ Ich habe gemacht Coffee from ท่านบานี่ ตู้เย็นค่ะ <laughs> ตู้เย็นค่ะพี่น้องค่ะ ตู้บักใหญ่บักอะไรเลยค่ะ แต่ก็ไม่มีอะไร <laughs> มีน้ำหนึ่งขวดกับเบียร์หนึ่งขวด เดี๋ยวมันทำมี coffee จ้ะ The door เนี่ย
Komm jetzt.
นี่ค่ะ ยืนจากมุมตู้เย็นนะคะพี่น้องค่ะ ยืนจากมุมตู้เย็นมองไปพูดละค่ะ ห้องกว้างอีหลีค่ะ พี่น้องค่ะ ห้องกว้างขวางมากนะคะเนาะ
Very good.
แล้วก็มองไปค่ะ นี่คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำโอ้ เปิดไฟหน่อย เออ นี่ค่ะ ห้องน้ำนะคะเนาะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือหนึ่งห้องก็จะเป็นห้องสำหรับมีอ่างนะคะ อ่างแช่ ถ้าไม่อยากขึ้นไปสระว่ายน้ำนะคะเนาะ เข้าห้องน้ำมาซ้ายมือก็เป็นอ่างเจ้าค่ะ พื้นที่ต่างหาก ทีนี้ห้องอาบนะคะ ขวามือนะคะเนาะ เข้ามาในห้องน้ำเพราะว่าขวามือก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบตรงนั้นนะคะเนาะ อันนั้นห้องแช่ห้องนอนแช่นะคะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่บอกว่าห้องใหญ่ดีถูกใจพ่อใหญ่ค่ะ อ้าวปิดไฟซ้ายขวาห้องน้ำ <laughs> ปิดไฟด้วยข้างใน นี่แหละค่ะ ห้องกว้างจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ นั่นค่ะ ประตูเข้ามาก็จืดคนอยู่มุมกาแฟแล้วพ่อใหญ่อยู่มุมกาแฟแล้ว
How you make also?
Yeah.
Ein Kaffee hat er gebracht, ja. Ganze Hand.
Ich mag Kaffee ich auch.
Ja, eine ganze Handvoll, schau, wie viel der gebracht hat. Brauchen wir keinen mehr.
เช้านี้นะคะ เราไม่บุกกับอาหารเช้านะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่ก็บ่ค่อยไปกินอาหารเช้าบ้านเขากะผัดมาม่าล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วก็บ่ได้แตกต่างบ่มีหยังแบบว่าบ่โอเคเนาะค่ะเนาะที่นี่วิไลกะซื้อมาม่าครับเป็นรสชาติของมาม่าบ้านเขาล่ะค่ะพี่น้องคะเป็นมาม่าบ้านเขาที่แบบว่า กินไปเถอะค่ะ กินกันตายไปเนาะค่ะ วิไลเก็บผักกูดมาจากรีสอร์ทเทิงเขาพี่น้องคะควนยังหุยหุยอยู่ค่ะเฮ็ดจังใดคือว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็เอากาต้มน้ำร้อนเนาะค่ะต้มน้ำร้อนฮ้อนๆแล้ว วิไลก็เอาผักนี่แหละยัดเข้าไปในกาพี่น้องค่ะ <laughs> แล้วก็เทออกนี่ค่ะ ผักกูดเนาะค่ะ วิไลลวกกินสองเทื่อแล้วเมื่อวานวิไลก็ลวกเนาะค่ะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะ มาค่ะ นี่แหละค่ะ คืออาหารเช้าของวิไลเนาะค่ะ มาม่าลวกแล้วก็เอามาม่าต้มกับลวกผักกูดค่ะ แล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะค่ะ เสร็จสรรพล้างหน้าล้างตาแล้วแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวธนรสนะคะเนาะ เป็นวัดอยู่กลางทะเล เกาะทะเลอีหยังนี่แหละค่ะ พ่อใหญ่กำลังสิพยายามสิเปิดโทรทัศน์ใส่กับยูทูบเบิ่งข่าวเยอรมัน พี่น้องค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยววิไลขอโซยมาม่าก่อนเด้อจ้า
Überzeugungen Ausdruck zu verleihen. Aber Gewalt ist unangemessen. Verfallt nicht in das Chaos, das diese Regierung völlig unnötig verursacht.
Has been created by the administration completely unnecessary.
Tatsächlich demonstrieren gestern tausende Menschen friedlich über die Stadt verteilt. Auch dagegen, dass US-Präsident Trump die Nationalgarde als Reservisten in die Stadt beordert hat. Gouverneur Newsom, eigentlich für die kalifornische Nationalgarde zuständig, will dagegen noch heute Klage einreichen. Auf der Plattform X warnt er, Trumps Anordnung gilt nicht nur für Kalifornien. Sie erlaubt ihm, in jeden Staat einzugehen und das Gleiche zu tun. Trump kehrt nach dem Wochenende ins Weiße Haus zurück, rechtfertigt die Mobilisierung. Die Leute, die da Probleme machen, sind professionelle Unruhestifter. Das sind Aufständische. Sie sollten ins Gefängnis. Bei dem Wort Aufständische dürften viele in den USA hellhörig werden. Denn würden die Proteste in LA als Rebellion eingestuft, würde das Trump weitgehende Befugnisse geben für den Einsatz des Militärs im Inland.
Bei ihren Verhandlungen in Istanbul vor einer Woche hatten die Ukraine und Russland einen weiteren Gefangenenaustausch vereinbart. Heute nun kamen jeweils eine Gruppe gefangener Soldaten unter 25 Jahren frei. Wie viele insgesamt, ist nicht bekannt. Die Ukrainer wurden in die Nähe von Tschernihiv gefahren.